โอ้ยอีกแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ อีกแล้วทุกคน <laughs> พี่ตินสวัสดีค่ะ ถ้ามันเป็นอีกแล้วอะ หนูเปลี่ยนโทรศัพท์ดีไหมเนี่ย ทำไมหน้าหนูมันเป็น เป็นเหลี่ยมอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว หนูเพิ่งออกมาจากกลับมาจากข้างนอกเลยนี่ พี่ตินมาคนแรกเลยวันนี้ โอ้ยกราบสวัสดีพี่ตินนะคะ ไม่ใช่พี่ตินสิพี่เบิร์ด <laughs> วันนี้ไม่ใส่โบนะคะ วันนี้ไม่บิ้ว ไม่บิ้วนะ วันนี้ไม่บิ้ว แต่ว่าหน้าจอมันก็ยังย่อส่วนเหมือนเดิมนะ ใช่ <laughs> มันเป็นเหมือนเมื่อวานเลยค่ะพี่ติน เนี่ยหนูดูอีกเครื่องนึง หน้าจอเครื่องนี้มันก็ยังปกติ จอดนะพี่ริ ขอบคุณน้องกาจ้าสวัสดีพี่ตินหนูให้ดูอะไรข้างบน หนูให้ดู อันนี้ห้องนอนนะ หนูจะให้ดูอะไรข้างบนนะ พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ ไม่ได้เมียน้อยพี่ขึ้นต้องมาให้กำลังใจนะ ให้ดูข้างบนพี่คิดว่าอะไรเห็นไหม <laughs> เพื่อนเขาให้มาวันวันวันที่ว่า ของขวัญวันแต่งงานนะเมื่อหกปีก่อนอะ <laughs> มาพร้อมกับช่อดอกไม้นะ ไม่ได้ซื้อเองนะ เห็นไหมห้อยอยู่บน ห้อยอยู่บนเพดานเลยนะ <laughs> ลูกฟูกสีดำอย่างดีนะ <laughs> เห็นหรือเปล่า <laughs> หนูว่าจะให้พี่ดูตั้งนานแล้วแต่หนูไม่ค่อยมาไลฟ์สดในห้องนอนนะ <laughs> น้องกาทานเห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่เพิ่งซื้อมานะ <laughs> แขวนจนแขวนจนฝุ่นจับไปแล้วนะ <laughs> คุณตาลอสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคนสวัสดีพี่ชตินนะคะ สวัสดีน้องกาแล้วก็สวัสดีคุณตาลอนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องนานเมืองเหนือด้วยนะคะ หนูอ่านข้อความก่อนนะทุกคน <laughs> พี่ตินทำหน้าสงสัยมาเนาะบอกว่านูรีภาพสวยนะมันนูนนูนมันนูนนูนมันก็นูนเหมือนเดิมเนาะ น้องกาบอกจอดนะพี่รินะคะ ไม่ได้เมียพี่ขึ้นนะ พี่ต้องมาให้กำลังใจนะจากพี่ตินเนาะสวัสดีครับน้องกา น้องกาหัวเราะว่าหนูไม่น้อยใครนะหนูไม่น้อยใครนะ พี่ตินบอกโหกุญแจนะน้องกาหัวร้อนหน้าเขียว คุณตาบอกคุณตาลอบอกว่าสวัสดีครับนูรี่นะคะ น้องหนานก็โยโย่มาเนาะ พี่ตินบอกว่าพี่เฝ้าหนูไม่ได้ พี่ขอโทษอยู่รังสิตจ้าเสียดายอยากคุยหนูขึ้นไม่นานหรอกแค่ชั่วโมงเดียว พอเป็นไอ้นี่ เพราะว่าหนูเหลือหนูว่าหนูครบแล้วแหละของเมื่อวานที่ไลฟ์สดอะแต่มันต้องรออีกห้าวันประมวลผลวันนี้หนูก็เลยขึ้นกันเหนียวไว้เนาะโอ้โหทุกคนสามสิบดวงตากราบขอบพระคุณนะคะสามสิบดวงตาอาจจะเห็นข้างบนก็ได้เนาะเมื่อกี้ที่มาหรือว่าอาจจะเป็นห้องหนูสีเหลืองกับชุดหนูสีเหลืองหรือเปล่าคุณตาว่าสวัสดีครับน้องกานะคะ น้องกาบอกงึดงึดคักอยู่ดอกนะ <laughs> พี่กินข้าวนะพี่ตินทานข้าวให้อร่อยนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหนูนะคะ พี่น้องกาบอกว่าคุณตาลอจ้าสวัสดีจ้านะคะน้องหนานก็บอกว่าสวัสดีครับนะคะจากน้องหนานเนาะพี่ตินบอกว่าเดี๋ยวขับรถกลับบางนานะพี่ตินขับรถดีๆนะไม่รู้ฝนตกหรือเปล่าที่กรุงเทพคุณตาบอกว่าสวัสดีครับคุณตินนะคะไว้มาดูย้อนหลังให้นะขอบคุณพี่ตินมากๆนะพี่ตินว่า goodbye all นะทุกคน have a good day จากพี่ตินเนาะน้องกาบอกว่าสรุปหนู <laughs> ไม่ได้ตามตลอดสักบ้านนะนี่แหละบ้านใหญ่ของคุณตลอนะน้องกา น้องหนานว่าหวังจะอ่าหวังว่าจะผ่านด้วยดีนะรอบนี้ขอบคุณน้องหนานนะคะขอให้น้องหนานเช่นกันนะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะของพี่เหลืออยู่แค่ยี่สิบกว่ากิโลแต่ว่ามันยังไม่รวมของเมื่อวานที่ขึ้นไลฟ์สดนะต้องรออีกแต่ก็ไม่รู้หรอกที่เพื่อนๆย้อนหลังให้บางทีพรุ่งนี้เช้าอาจจะครบก็ได้นะ น้องกาบอกว่า คุณตาลอหนึ่งดอกแน่นๆนะคะจากน้องกาเนาะน้องกาว่าเดี๋ยวไปงุ้งงิ้งสักวันห้าม <laughs> ห้ามอ้วกล่ะบอกคุณตาใช่ไหมพี่แปมว่าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่แปมนะคะหนูขึ้นมาไม่นานหรอกชั่วโมงหนึ่งไม่นานแต่ว่าก็ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละไม่ถึงสองชั่วโมงหรอกขึ้นมาพอให้เป็นแบบว่าชั่วโมงกันเหนียวไว้เนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมันก็ครบตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละแต่ว่าระบบมันยังไม่ประมวลให้ครบมาเนาะแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่พรุ่ง